อ่า สมมุติผมทำสองรูปนี้เสร็จแล้ว ส- สมมุตินะ สมมุตินะ สมมติผมทำสองรูปนี้เสร็จแล้วนะ อ่า แล้วก็ให้เรามาด้านหน้าเลยครับ สมมติทุกคนทำเสร็จหมดแล้วอ่ะ ทำแบบนี้เสร็จหมดแล้ว แล้วก็มาด้านหน้าเลย อ่า ศูนย์ศูนย์วิ กดบวกครับ แล้วก็เพิ่มรูปพื้นหลัง เดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ถ้าจะเอาแบบนี้นะ ถ้าทุกคนไม่เอาแบบนี้ก็ไปหาเอานะครับ ก็คือแบบนี้ ไม่ใช่ดิ นี่มันอันนี้ อยู่ไหนนี่ อ่า อันนี้สิบวิ ไหนนะ อันนี้นะ แล้วก็มาที่ไอ้นี้ครับ มาปรับความเร็วจากหนึ่งให้เหลือเก้าห้า อ่า ขีดเดียว แล้วก็มาตัดครับ อ่า ตอนหน้านี้ สิบศูนย์สี่ครับ มันเลยก็ตัด ปรับ อ่า จากนั้นก็กดจุดสามจุดครับ กดเติมเต็มหน้าจอ ตุ้มมา มันก็จะขยายใหญ่นะ แล้วก็มาที่เสียงครับ ปิดเสียงด้วย ปึ๊บ อ่า ก็จะได้อย่างนี้ โอ้ยแหลกแหลกโอ้ยแหลก อ่า นี่นะ ฟืบ ปึ๊บ แล้วก็ตุ้มมา แล้วก็ให้เรามามาร์กนี้ด้วยครับ แปดหนึ่งสาม กดบวกครับ เพิ่มรูปของเราเลย รูปพื้นหลังทั้งสี่รูปอะ เพิ่มเลยครับ รูปไหนก่อนก็ได้ เป็นรูปนี้ก่อนแล้วกัน อ่า พอเพิ่มมาแล้วก็มาหน้านี้ครับ มาที่ซูม ปรับให้มันเล็กๆหน่อย อ่า ประมาณนี้ แล้วก็มาแลกเลื่อนประมาณ อ่า ให้เลื่อนอยู่ประมาณนี้นะ แล้วก็มาตัด แปดสามสองครับ อ่า แล้วก็เพิ่มรูปต่อไปครับ อ่า ไหนก่อนก็ได้ อ่า นี้ อ่า แล้วก็มาขยาย อ่า นี้ก็เลื่อนมาข้างล่าง ให้ตรงนี้ อ่า ย้ายได้หน่อยนึง เลื่อนขึ้นบนอีกหน่อยนึง อ่า ประมาณนี้ครับ แล้วก็มาตัด มาตัด แปด แปดสามแปดครับ แล้วก็รูปต่อไปครับ ปรับ อ่า แล้วก็มาตัดก่อนเลย อ่า ตัด แปดซีซี อ่า แล้วก็มาที่ทางนี้ มาที่ซูม ปรับเหมือนเดิมแล้วครับ นะ ประมาณนี้ แล้วก็เลื่อน อ่า ประมาณนี้ แล้วก็รูปต่อไปครับ อ่า ผมสมมติผมทำเสร็จ เดี๋ยวขอคัดลอกก่อน อ่ะ ยืด ขี้เกียจทำซ้ำครับ เอาวางไป ยืด เอาวางไป ยืด ปรับ ปรับ อ่ะ ปรับ ยืด อ่านี้นะ สมมติผมทำหนึ่งรูปสองรูปสามรูปสี่รูปนี้นะแบบนี้นะ อ่าจากนั้นก็มารูปแรกเลยครับ กดที่รูปครับ มาที่ เดี๋ยวผมบอกก่อนให้ทุกคนทำสลับรูปไปเลยนะ รูปนี้รูปนี้ก็รูปนี้แล้วก็อีกรูปหนึ่ง แล้วก็กลับมารูปนี้ รูปนี้รูปนี้รูปนี้ทำสลับกันไปเรื่อยจนถึงตน สิบสิบศูนย์สี่นะอ่ะ กดที่รูปอันแรกเลยครับ มาที่หน้านี้ครับ มากึ่งกลาง กะเอาครับ mark หนึ่งที อ่า mark นี้ไม่ต้องปรับอะไรครับ เดินสักห้าสิบ อ่ะ แล้วก็เลื่อนลงข้างล่างเลยมามาด้านหน้าเลื่อนลงข้างล่าง ปึ๊บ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  อ่าพอรูปหายไปแล้วเริ่ม mark หน้าสุดครับแล้วก็มาด้านหลังครับ เลื่อนลงด้านล่างเหมือนกัน ให้รูปหายไปเลย ปรับแล้วก็มากึ่งกลางด้านหน้าครับกดตรงนี้เลื่อนขึ้นนี่ อันนี้เลื่อนลงอ่ะ ก็ได้อย่างนี้ ฟืบแล้วก็เลื่อนลงอ่า แล้วก็มารูปที่สองครับเล็กขนาดไหนก็ยืดมาอ่ะ ก็ทำเหมือนกัน mark มากึ่งกลางครับแล้วก็ mark ไปแล้วก็มาด้านหน้าครับเลื่อนลงข้างล่าง แล้วก็เริ่ม mark ไว้หน้าสุด ปรับนี้มาด้านหลังครับเลื่อนลงข้างล่าง เริ่ม mark หลังสุด ปรับมาที่กราฟครับใส่เหมือนเดิมนี่ นี่ให้ทุกคนทำแบบนี้ไป จนถึงรูป จนถึงเนี่ยรูปเนี้ยสิบศูนย์สี่รูปเนี้ยอ่ะทำแบบเดิมนะครับนี่ ก็จะเด้งขึ้นฟืบ ฟืบฟืบมาเนี้ย ปึ๊บอ่าจากนั้นก็สมมติผมทำเสร็จแล้วนะ พอทำเสร็จแล้วให้เราบันทึกกันเลยครับ กดส่งออกไปเลย อ่าแล้วก็กดเนี่ยส่งออก บันทึกไปเลยครับ ปรับ เอากดบันทึกสิ อ่าพอบันทึกก็รอครับพอมันเต็มแล้วกดบันทึกเลยนะอ่าสมมติของผมมันเต็มแล้วนะ สมมติผมกดบันทึกแล้ว พอกดบันทึกแล้วก็ให้เรากดย้อนกลับครับ ปรับอ่าแล้วกดที่โปรเจกต์อันนี้ค้างไว้ ที่เพิ่งทำเมื่อกี้เลยกดค้างครับ แล้วก็กดสี่เหลี่ยมตรงนี้ กดทำซ้ำครับ ปรับอ่ามันก็จะมีสองอันนะเห็นไหม copy เนี่ย ให้เรากดอัน copy ครับ กดตรงนี้ครับ กดเลือกทั้งหมด แล้วก็มาลบ เอ้ยติ๊กติ๊กเพลงไว้ครับนี่ติ๊กเพลงสีเขียวออก แล้วก็ลบเลย ตุ้มอ่าพอลบแล้วก็เหลือแค่เพลงนะ แล้วก็เพิ่มไปที่บันทึกมาเมื่อกี้เลย ที่เพิ่งบันทึกที่ที่เพิ่งทำเสร็จบันทึกมาเมื่อกี้ เดี๋ยวขอหาก่อน อ่าก็คืออันนี้ครับพอเพิ่มมาแล้วก็มาที่เสียงครับปิดเสียงด้วย อ่านี่ไหมอ่ารอสักครู่มันโหลดอยู่มันช้ามันแหลก เครื่องร้อน ใจเย็นดิอย่าแหลกดิน้อง อ่ะก็จะปึ๊บนี่นะถ้ามัน lag อ่ะเครื่องมันร้อนอ่ะร้อนจัดเลยนะ อ่ะก็จะนี่หายละหายละ อ่ะฟืบปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่นะก็ได้อย่างนี้นะ โอเคอาจากนั้นก็เดี๋ยวเรามาทำหมุนเลยครับ หมุนหมุนหรือซูมเนี่ยแหละอ่ะ ให้เรามา mark นี้ครับ mark ที่สิบสามสี่ครับกดที่รูปครับกดตัดไปก่อนครับ อ่าแล้วก็มา mark นี้ตอนเป็นรูปไปไหน อ่าตอนเป็นรูปนี้นะ สิบสามสี่สิบหกกดที่รูปครับกดตัดไปเลย เหมือนเดิมครับมาตอนเป็นรูปแล้วก็ตัดครับ อ่านี่นี่ ปาบอ่าแล้วก็มาตอนเปลี่ยนรูปครับ อยู่ไหน อ่านี่ แล้วก็กดตัดไปครับ พอตัดได้อย่างนี้หมดแล้วก็ให้เรามา รูปแรกเลยไม่ใช่รูปแรกดิรูปนี้นี่นะ ก็คือ mark ที่สิบ สิบสามสี่ครับกดที่รูปเลยครับ มาที่หน้านี้ครับ มาที่ซูม mark หนึ่งทีเริ่ม mark ไว้หน้าสุดครับ ปรับแล้วก็มา mark นี้ครับ mark ที่สอง สิบสี่สี่ อ่านี้เราซูมพันหนึ่งครับ อ่ะ แล้วก็กดถัดไปครับ อันนี้ซูมพันสอง กดถัดไปครับอันนี้ซูมพันสาม กดถัดไปครับอันนี้ซูมพันสามสี่สิบ อ่า แล้วก็กดถัดไปครับ อันนี้ซูมออกมาครับให้เหลือห้าร้อยห้าสิบ อ่านี่ห้าร้อยห้าสิบแล้วก็มา mark นี้ครับ นี่ สิบสามหนึ่งแปด mark หนึ่งทีปรับอ่า mark นี้เราไม่ต้องมาทำอะไรมันแล้วก็มาด้านหลังครับซูมเข้ามาเลย เท่าเดิมหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ อ่าเราก็เริ่ม mark หลังสุดครับ แล้วก็มาที่กราฟครับใส่กราฟเดิมครับ ครึ่งหนึ่งอ่ะ อ่าขอคัดลอกไว้ก่อนผมไม่ได้คัดลอกไว้นะอ่าเราก็มาวาง ปรับ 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 ปรับอ่าก็ก็ก็ได้อย่างนี้นะ อ่าก็จะซูม ปั๊บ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 แล้วก็ปั๊บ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 อ่า เราก็ย้อนกลับครับ มาที่หมุนครับ เหมือนเดิมเลยให้ mark เหมือนเดิม mark หนึ่งทีเริ่ม mark หน้าสุด แล้วก็มา mark นี้ครับ สิบซีซี อันนี้ปรับเป็นลบสาม แล้วก็กดถัดไป ปรับเป็นห้า กดถัดไปครับ ปรับเป็นลบห้า กดถัดไปครับ ปรับเป็นศูนย์ อ่า แล้วก็กดถัดไปครับ อันนี้ปรับเป็นลบสาม กดถัดไปครับ ปรับเป็นห้า กดถัดไปครับ ปรับเป็นลบห้า กดถัดไปครับ ปรับเป็นศูนย์ อ่า แล้วก็มากึ่งกลางครับ มาที่กราฟเหมือนเดิมครับวาง ปึ๊บ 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 อ่า ทุกคนไม่งงก็จะได้อย่างงี้ ปึ๊บ ไหม ซูมเข้ามาหน่อยหนึ่งก็เอียง ซูมอีกเอียง ซูมอีกแล้วก็เอียง ซูมอีกแล้วก็เอียง ปึ๊บ มาเด้งกลับนี่นะ อ่า เห็นไหม ปรับ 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 อ่า จากนั้นก็ให้ทุกคนทำแบบเดิมไปเลย เนี่ย เหลือหนึ่ง สอง สาม ย้อน ย้อนคลิปดูเอานะเนี่ย ทำซูมเหมือนเดิม เป๊ะ เหมือนหมดทุกอย่าง เป๊ะหมดทุกอย่างเหมือนเดิม อ่ะ สมมติทุกคนทำถึงรูปที่สามแล้ว ก็คือรูปนี้ แล้วรูปที่สี่ครับ รูปที่สี่เราไม่ต้องทำเดี๋ยวนี้ มารูปที่สี่ครับ สมมติรูปที่สามทำแบบนี้เสร็จแล้วนะ เนี่ย รูปสองกับรูปสามทำแบบนี้เสร็จแล้ว นี่ นี่นะ รูปสอง รูปสาม แล้วก็มารูปที่สี่เลย นี่ คนรูปที่สี่ครับ มาที่นี่เหมือนเดิมครับ มาที่หน้านี้ มาที่ซูม อ่า แล้วก็มา mark หนึ่งทีครับ เริ่ม mark เดี๋ยว ตุ้ม อ่า นี่ mark ที่สองนะ mark ไว้ ก็คือยี่สิบเอ็ด สามหก mark ไว้แล้วไม่ต้องปรับอะไร แล้วก็กดถัดไปครับ อันนี้ซูมพันหนึ่ง ถัดไปครับ พันสอง ถัดไปครับ พันสาม แล้วก็พอมาหลังสุดครับ กลับที่เดิมก็ได้ กลับที่เดิม หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ อ่า แล้วก็มากึ่งกลางครับ ใส่กราฟอันเดิม นี่ ปรับ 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 โอเคก็ได้ ตุ้ม ไอ้รูปแรกเว้นไว้นะ อย่าไป อย่าไปทำอะไรมันนะ เพราะว่าต้องใส่เอฟเฟกต์นะ ก็จะสั่นตุ้ม แล้วก็ซ้ายขวา ซ้ายขวา อ่า แล้วก็มาเหมือนเดิมครับ mark นี้ ยี่สิบเอ็ด สามหก ย้อนกลับมาหน้านี้ครับ หมุน mark ไว้หนึ่งที อ่า mark นี้ไม่ต้องทำอะไร ถัดไปครับ ลบสาม ถัดไปปรับเป็นห้า ถัดไปปรับเป็นลบห้า ถัดไปปรับเป็นศูนย์ มาที่กราฟครับใส่อันเดิม นี่ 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 โอเคก็ได้ ตุ้ม แล้วก็ซ้ายขวา ซ้ายขวา ก็เด้งกลับมา แล้วก็ตุ้มอีกทีหนึ่ง นี่นะ อันนี้ไม่ต้องทำอะไรมันก็มีแค่เอฟเฟกต์แค่เฉยตุ้ม อ่ะ โอเค อาจากนั้นก็กลับมารูปแรกครับ ยังไม่เสร็จนะ อ่ามารูปแรกนี้ตอนซูมเนี่ย ฟืบเนี่ยนะ กดที่รูปครับ อ่ะแล้วก็ให้เรามา mark นี้ก่อนมาซูมออกอ่ะ อ่ะพอซูมออกแล้วก็ปึ๊บมา mark นี้ครับ สิบสอง ยี่สิบสี่ครับ มาที่เอฟเฟกครับเพิ่มเอฟเฟกครับ แล้วก็มาที่ สาม ดี แล้วก็ใส่ Pick Layer อ่าเพิ่มไปเลย อ่าพอเพิ่มแล้วก็ mark หนึ่งทีครับปรับ mark อันนี้ไม่ต้องทำอะไรนะ แล้วก็กดถัดไปครับ อ่าปรับเป็นเท่าไหร่ ปรับเป็นสิบห้า ใช่ปะวะ ไม่ใช่ดิปรับเป็นลบสิบห้า อ่าลบสิบห้าแล้วก็กดถัดไปครับปรับเป็นสิบห้า กดถัดไปครับปรับเป็นลบสิบห้า อ่าพอมาหลังสุดกลับที่เดิมครับศูนย์ เราก็เริ่มมาหลังสุด ปรับมาที่กราฟครับใส่อันเดิมเลย นี่ ปรับ ปรับ ปรับก็จะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ปึ๊บอ่าเห็นไหมก็จะเป็น สาม ดี อะ ปึ๊บ ปึ๊บแล้วซูมเข้ามาอ่าจากนั้นก็ย้อนกลับครับ กดจุดสามจุดครับกดคัดลอกเอฟเฟกต์ แล้วก็มาวางรูปที่สองวางไปเลย แล้วก็มามาย้าย mark ครับเพราะว่า mark มันไม่ตรงอะ อ่ะถ้าดูง่ายๆก็มาข้างหลังนี้ก็ mark เลื่อน อ่าให้ตรงนะครับ ปรับ ปรับ ปรับมานี่ก็จะเด้งออก อ่าลืมทำอ่า คนลืมไปถ้าทุกคนทำซูมเสร็จแล้วนะ ทำซูมแบบนี้เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะนี่ รูปสองก็ได้แบบนี้ รูปสามก็ได้แบบแบบนี้เนี่ยแบบเนี้ยแบบเดิมหมดเลย อ่ะเราก็มาวางรูปที่สามด้วย สมมติผมทำผมเคยได้บอกไปแล้วนะผมได้ทำแบบนี้เสร็จแล้วนะ อ่านี้แล้วก็มาวางด้วยครับ อ่าวางไปเลยแล้วก็มาย้ายมาครับ นะ ปรับ ปรับ ให้ตรงนะ ปรับ ปรับอ่านี่ตึ๊บตึ๊บตึ๊บนี่ ไม่ต้องตกใจนะครับที่มันเป็นอย่างนี้เพราะว่าผมไม่ได้ทำซูมแบบนี้นะ โอเค อ่ะพอทุกคนทำแบบนี้เสร็จแล้วก็ให้เรามา ไอย้อนกลับครับกลับไปที่อันเมื่อกี้นะที่เพิ่งบันทึกอ่ะ ก็คืออันเนี้ยโปรเจกต์ใหม่อันเนี้ย กลับไปเลย นะพอกลับมาแล้วก็ให้เรามา คัดลอกครับ <laughs> ยังไม่เสร็จนะ อันไหนวะเดี๋ยวขอหาก่อน อืม อันนี้ปะ อ่ะอันนี้แหละใช่ใช่อันนี้นี่ นะ พอกลับมาอันนี้แล้วนะ ให้เรามาคัดลอกอันนี้ครับ พื้นหลัง อ่า พื้นหลังก็คืออันล่างสุด แล้วก็ ไอ้กลุ่มสองอันนี้ก็คือป้ายชื่อ พื้นหลังกับป้ายชื่อนะ แค่สามอันนะ แล้วก็กดตรงนี้ครับ กดคัดลอกครับ อ่า พอคัดลอกแล้ว ก็คือรูปแรกนะ มา มารูปแรกนี้เลย รูปแรกก็คือมาใส่รูปแรกเหมือนกัน อ่า กลับมานี้ก็มาใส่รูปแรกครับ อ่า ตั้งแต่มาร์กนี้ สิบศูนย์สี่ กดตรงนี้ กดวาง อ่า แล้วก็มาเลื่อนอันนี้ครับ ไว้ข้างบน นี่ อ่า เห็นไหม แล้วก็เลื่อนไออันนี้ ไว้ข้างบนนี้ ข้างบนกลุ่ม อ่า นี่นะ ก็จะ ฟืบ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ซูมออก ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่นะ เห็นไหม แล้วก็มาลบพื้นหลังออกครับ ไม่ใช่พื้นหลังเลย กดที่รูปพื้นหลังอ่ะ อันนี้ล่างสุดอ่ะ มาที่เอฟเฟกต์ครับ มาลบ pick layer ออก ปรับ มา โอเค ก็จะได้อย่างนี้นะ ปึ๊บ มา นี่ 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 จากนั้นก็มารูปที่สองครับ เนี่ย รูปที่สอง ทำแบบเดิมเลย ย้อนกลับ กลับมาที่อันเดิม อ๋อ อันเดิมคืออัน นี้ ผม อ่า พอกลับมาอันเดิมแล้วก็มารูปที่สอง อ่า แล้วก็มาคัดลอกอันเดิมเลย ปรับ รูปพื้นหลัง แล้วก็รูปป้ายชื่อสองอันนะ คัดลอก แล้วก็มาวาง นี่ อ่า มามาร์ค สิบสาม สี่หก วางไปเลย อ่า แล้วก็เลื่อนรูปไปข้างบนนะครับ ปะ มาก็อย่างนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ ปึ๊บ เด้งออก มันก็เด้ง เด้งออกแบบนี้ โอเค เด้งออกแบบนี้ ก็จะเป็นแบบนี้ แบบเดิม เป๊ะๆ อ่า จากนั้นก็มารูปที่สามครับ กลับไปคัดลอก อ๋อ ไม่ใช่อันนี้ นะ อ่า สมมติ อ่า ผมไม่ทำ ผมทำไม่แหละ ก็ ก็คือมา รูปที่สามคัดลอก รูปที่สี่ คัดลอก อ่า สมมตินี่คือรูป รูปที่สี่ครับ มาคัดลอกรูป รูปที่สี่ พื้นหลัง แล้วก็ป้ายชื่อ ปรับ ปรับ คัดลอก อ่า แล้วก็มาวาง รูปสุดท้าย อันไหน นี่ วางไปเลยครับ ยี่สิบเอ็ด หนึ่งศูนย์ ปรับ อ่า อยู่ไหน อ่า แล้วก็เลื่อนรูป ด้านบนเหมือนเดิม อ่ะ นี่นะ อ่า นี่ อ้าว ไอ้ ไอ้รูปสุดท้ายมันก็ไม่ ไม่ต้องไปคัดลอกมาก็ได้ครับ เพราะว่ามันไม่มีตอนซูมออกนะ ก็ลบไปเลยก็ได้ มันไม่มีตอนซูมออกนะ โอเคนะ ก็มา สมมติผมทำเสร็จหมดแล้ว เนี่ย ถ้าเสร็จหมดแล้วก็ได้อย่างนี้นี่ ฝนตกแล้ว ต้องรีบทำมัน มันไม่ได้ยินเสียงนะ ฝนตกแล้วเนี่ย ปึ๊บ มันก็ได้อย่างนี้นะ ฟืบ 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 เด้งออก แล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บ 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 แล้วก็กลับมา แล้วก็ปึ๊บ ซ้ายขวา ซ้ายขวา เอียงซ้ายเอียงขวา ซูม แล้วก็เด้งออก เหมือนเดิมครับ โอเค จากนั้นก็มาทำกระตุกกันเลยครับ เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนมีเอฟเฟกต์อะไรครบนะ ไป อ่า สมมติผมได้ทำซูม ทำเอียง ทำแบบเมื่อกี้ผมบอกเสร็จหมดแล้วนะ เนี่ยอย่างเงี้ย ปึ๊บ ซ้ายขวา ซ้ายขวา แล้วก็เด้ง แล้วก็ซ้ายขวา ซ้ายขวาอย่างเงี้ย โอเค แล้วก็ตุ้ม ซ้ายขวา ซ้ายขวา ปึ๊บ แล้วก็นี่ แล้วก็ซ้ายขวา ซ้ายขวา ก็นี่ นี่นี่ ตุ้มมาแค่นี้ อ่า จากนั้นก็มาทำเอฟเฟกต์เลยครับ เดี๋ยวให้เรามาตัดรูปเลยครับ ตาม mark เลย นี่ ตั้งแต่ สิบ สาม สี่ ตัดเลยครับ ตาม mark ตัดให้หมดเลย <coughs> อ่า ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ เดี๋ยวขอตัดไปตอนนี้เสร็จนะ ไป พอเราตัดรูปหมดแล้วเนี่ย นี่ แล้วก็มาตัดรูปนี้ด้วย <coughs> นี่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  สิบ สิบ ศูนย์ สี่ ครับ กดที่รูปกดตัดไปเลย อ่า แล้วก็มารูปนี้เลยนี่นะ หลัง สิบ ศูนย์ สี่ เนี่ย ตุ้มมาเนี่ย กดที่รูป มาที่รูป มาที่เอฟเฟกต์ครับ เพิ่มเอฟเฟกต์ครับ แล้วก็ใส่ท้ายอันเดิมเนี่ย กดแล้วครับ อ่า กดเปิดกระจกเงา อ่า แค่นี้พอ แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปครับ มาที่ย้ายแปลง ใส่สั่นครับ กดครับ เพิ่มไปเลย อ่า พอเพิ่มมาแล้วก็มามุมครับ ปรับเป็นลบสี่สิบห้า อ่า นี่นะ ลบสี่สิบห้า แล้วก็ความถี่ครับ ปรับเป็น สามแปดศูนย์ สามจุดแปดศูนย์ อ่ะ แล้วก็ขนาดครับ ปรับเป็นศูนย์ แล้วก็ mark หนึ่งที เลื่อน mark ไว้ประมาณ เจ็ดสิบ อ่า นี่นะ เจ็ดสิบจุดหก แล้วปล่อยครับ แล้วก็ปรับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า อ่า แล้วก็เริ่มมาร์กหน้าสุดครับ ปรับ แล้วก็มาที่กราฟครับ กดตรงนี้เลื่อนขึ้น อ่า แค่นี้พอ เนี่ยสุดเลย แล้วก็ย้อนกลับครับ กดจุดสามจุดครับ กดทำซ้ำ ปรับ อ่า มันก็จะมีสั่นสองอันนะ ให้เรากดสั่นอันที่สองครับ แล้วก็มาที่มุม ปรับจากลบสี่สิบห้าเป็นสี่สิบห้า สี่สิบห้า เฉยๆ <coughs> อ่ะ นี่ แล้วก็ความถี่ครับ ปรับเป็น หกจุดแปดศูนย์ อ่า นี่ ขนาด เอาไม่ต้องปรับเลยมัน ธรรมดาปล่อยไว้เลย แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปครับ มาที่การบิดเบี้ยว แล้วก็ใส่การกระจัดครับ การกระจัดความปั่นป่วน กดไปเลยครับ เพิ่มไปเลย อ่า พอเพิ่มมาแล้วก็มาที่ offset ครับ ปรับเป็น หกสิบสี่ หรือ เอ้ย หกสิบห้า แล้วก็ความแรงครับ ปรับเป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้าสาม แล้วก็ mark หนึ่งทีเริ่ม mark หน้าสุด แล้วก็ปรับเป็นศูนย์ เริ่ม mark หลังสุดครับ ปรับ อ่าแล้วก็มาที่วิวัฒวิวัฒนาการ ปรับเป็น สี่จุดหกสาม <coughs> อ่าแล้วก็มากด x y ครับ ปรับ แล้วก็มาที่ปรับขนาดครับ ปรับเป็น ศูนย์จุดสี่ศูนย์ แล้วก็ mark หนึ่งทีเริ่ม mark ว่าหน้าสุด แล้วก็ปรับเป็น สาม สามจุดสามสิบ มาแล้วก็เริ่ม mark ว่าหลังสุดครับ ปรับแล้วก็เริ่มมาข้างล่างครับนี่ octave ปรับเป็นศูนย์เลย ให้ปรับเป็นหนึ่งดีเนี่ย ลดสุดเลย ก็ได้อย่างนี้ ตุ้มมานี่นะ ตุ้ม ปุ้งอ่ะนี่ อ่าแล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปครับ มาที่ blur ใส่ blur เคลื่อนไหว กดไปเลยเพิ่มไปเลย อ่าพอเพิ่มมาแล้วก็ปรับเป็น หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ แล้วก็ปิดสองอันนี้ ปึ๊บ ปึ๊บอ่า แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปครับมาที่สีและแสง ใส่แกมมา กดเลยเพิ่มไปเลย อ่าพอเพิ่มมาแล้วก็มาแรกครับ mark ถึงทีเลื่อน mark ไว้ประมาณ เจ็ดสิบ แล้วก็ปรับตามใจชอบเลยครับเอาสักหนึ่งแล้วกัน แล้วก็เริ่ม mark ไว้หน้าสุดครับ ปรับโอเคก็จะ ปุ้งมาที่กราฟครับ กดตัวนี้เลื่อนครึ่งหนึ่ง อ่านี่ ตุ้มอ่า หรือหรือเลื่อนสุดเลยก็ได้ อ่าผมขอเลื่อนสุดเลยแล้วกัน โอเคนะครับก็จุดสามจุดครับคัดลอกเอฟเฟกต์ พอคัดลอกแล้วก็มาวางตอนเปลี่ยนรูปครับ ตอนเปลี่ยนรูป ตุ่มมาเนี่ยตอนเป็นรูป มานี่ กดที่รูปวางไปเลย ปึ๊บมา ตุ้มมา แล้วก็รูปต่อไปครับ ปึ๊บ วาง แล้วก็รูปต่อไปอยู่ข้างล่างเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บไป ตุ้มแล้วก็มารูปสุดท้ายครับ ไอ้รูปเงี้ยป้ายชื่อเนี่ยวางเลย ปึ๊บก็จะ ตุ้มมานี่ แล้วก็มารูปที่สองเลยเดี๋ยวบอกครับนี่นี่นี่กลับมารูปแรกอ่ะก็คือรูปนี้นะเนี่ย ตุ้มรูปนี้นะ ก็แหลกๆเลยนะ อ่าแล้วก็มารูปที่สองนี่อ่านี่ที่ยังไม่มีอะไรเนี่ยกดที่รูปครับเอฟเฟกต์จุดจุดวาง อ่าพอวางแล้วก็มาลบ สั่นสองอันออกปรับปรับ ลบการกระจัดออก ปรับ แล้วก็มาที่เบอร์เคลื่อนไหวครับปรับเท่าเดิมให้เหลือหนึ่ง อ่ะแล้วก็เปิดสองอันนี้ปึ๊บปึ๊บอ่า แล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์ครับ แล้วก็ใส่สั่นนี่ อันเดิมเลย กดไปเลยครับ อ่าพอเพิ่มมาแล้วก็มาได้ครับ มุมเนี่ยปรับเป็นเก้าสิบ อ่าเก้าสิบแค่นี้พอแล้วก็ความถี่ครับ ปรับเป็นหนึ่งศูนย์เก้า เนี่ย หนึ่งจุดศูนย์เก้า แล้วก็ขนาดครับ ปรับเป็นศูนย์มาร์กหนึ่งทีเริ่มมาร์กหลังสุด แล้วก็ปรับเป็นหนึ่งร้อยสิบ อ่าเนี่ยร้อยสิบแล้วก็เริ่มมาร์กหน้าสุดครับ ปรับโอเคจากนั้นก็มาเลื่อนให้มัน ไว้ลงข้างล่างท้าย ปรับ อ่าจากนั้นก็ลบ pick layer ก่อนนะก่อนคัดลอกอะลบไปก่อนครับ อ่าพอลบ pick layer แล้วกดจุดสามจุดครับคัดลอกเอฟเฟก แล้วก็กดตรงนี้ทีนึงครับย้อนกลับตรงเนี้ย ปรับอ่า pick layer กลับมานะแล้วก็มาวางรูปที่เหลือเลย ที่ยังไม่ได้วางเลยปรับวางเลยครับ ปรับ ปรับ อ่าแล้วนี่ก็วางด้วยตอนซูมออกอ่าตอนซูมออกมันจะมี อันนี้นะไม่มันไม่สวยนะให้มาลบท้ายออกครับนี่นะ ลบไปเลยปรับอ่าเห็นไหมแล้วก็วางต่อนะครับแล้วก็ลบท้ายออก ปึ๊บอ่าตอนที่มันซูมออกมาอย่างเงี้ยลบท้ายออกครับ ปึ๊บ ปึ๊บอ่า อันนี้ลบท้ายออกเหมือนกัน อ่านี่แล้วก็รูปต่อไปวางเลยครับ ปรับ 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 อ่าพอตอนซูมออกก็ลบท้ายเหมือนเดิมครับ อ่าเห็นไหมมันจะดูอย่างเงี้ยมันจะไม่เท่นะเนี่ยลบท้ายไปเลย ปรับอ่า อาจจะทำแบบนี้ไปจนจบแล้วครับขอตัดไปตอนนี้เลยนะไปอ่าพอทุกคนใส่หมดแล้วก็ได้อย่างนี้นะ มันก็กดดูไม่ได้หรอกเพราะมันแหลกครับ อ่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตูมก็ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บอ่าจากนั้นก็ด้านหน้านี้เราจะพิมพ์อะไรก็พิมพ์เลยนะเนี่ย พิมพ์ได้นะไม่มีอะไรใครว่า ชื่อเราหรืออะไรก็ได้ครับพิมพ์ไปเลยครับหรือเป็นรูปหรืออะไรก็ได้เนี่ย ทำเอาเลยครับ อาจากนั้นก็ถ้าทำแบบนี้เสร็จแล้วก็ ส่งออกได้เลยนะครับเสร็จแล้วนะกดบันทึกไปเลย อ่าไม่รู้ว่าใครจะบันทึกได้เปล่านะ น่าจะบันทึกได้แหละใครบันทึกไม่ได้รบกวนทักเฟซมานะครับเดี๋ยวผมบอกนะ อาจากนั้นก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าอยากให้สอนแบบไหนก็ทิ้งลิงก์ใต้คลิปเลยครับบ๊ายบาย เจอกันครับผมไป